ค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้ที่เราออเดอร์มาจากจังหวัดพังงานะคะ ปีนี้เป็นรอบที่2รอบที่2นะคะ ปีที่แล้วเราก็สั่งนะคะ อันเนี้ยมังคุดเจ้านี้จากพังงาเลยนะคะ เก็บจากต้นเลย สด ของดีจริงๆ อะไรอย่างนี้ ดูสิ ดูความพิถีพิถันในการใบตองด่างหรือเปล่า แปะมาเปิดมา เอ๊ะ ทำไมไม่เจอของ ฉันสั่งอะไร ฉันสั่งใบตองเหรอ ไม่นะ ดูซิตรวจสอบซิ ความพิถีพิถันในการแพ็คมานั้น ของคุณแม่สมนึกนั้น มังคุดจ้า มังคุดแท้ๆเลยจากพังงา สวยทุกลูก ซูมเข้ามาจริงนี่มันอย่างกับลูกแบบว่าคัดไซส์เลยอะค่ะ เหมือนแบบโอ้ ส่งออกเลยปะเนี่ย แต่ละลูกเนี่ยเท่ากันเป๊ะ เป๊ะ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  เป็นมังคุดสวนนะคะ อันนี้เป็นมังคุดสวนที่ได้จากสวนที่ปลูกเองเลย ไม่ได้แบบว่าจะทำธุรกิจอะไรใหญ่โตมากมายนะคะ แต่ว่าด้วยเจ้าเนี้ย รู้จักกับเจ้าของสวนเขา เราก็เลยสั่ง ปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่ได้กินจากสวนนี้ เพราะว่าปีที่แล้วก็ติดใจ แล้วก็ส่งเร็วด้วยนะคะ แล้วก็แพ็คมาอย่างดี ส่งเคอรี่ส่งไว เห็นไหมใบตองมาเลยเนี่ย คุณแม่ส่งมาแบบ โอ้โห แพ็คแบบดีมากอะงานละเอียดมาก งานละเอียดมาก คุณแม่แพ็คให้มานะคะ ใบตองค่ะ คุณแม่กลัวช้ำเนี่ย เอาใบตองก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปอีก ไม่ใช้ bubble พลาสติกใดๆทั้งสิ้น ดูความ สวยความเป๊ะของมังคุดไทย มังคุดจากพังงานะคะ ที่เราได้มาวันนี้เราสั่งไปทั้งหมด 10 กิโลกรัม กล่องละ5โล 5 โลค่ะ อันนี้มาลองรีวิวรสชาติ แต่ละลูกโอ้ยคุณภาพ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะคะ โอ้โห ว้าวมากเลยอะ เนื้อดูดิ เนื้อดูดีๆมากอะเนื้อดีคุณภาพไม่อ่ะดูนะ ไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกลูกอื่นด้วย เดี๋ยวลองแกะลูกอื่นด้วย ทุกลูกเป็นอย่างนี้ไง เราเลยสั่ง ปีที่แล้วก็ติดใจ พอแบบว่าทุกลูกออกมาแล้วแบบว่าเฮ้ย ไม่ผิดหวังเลย คือได้ของกินดีของ 100% กินดี ไม่มีเสีย ไม่มีใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้เวอร์ ไม่โฆษณาเกินจริงเนี่ย ดูดิ ดูดิ ดูแต่ละลูกที่แกะมา ดูอ่ะ ไม่ได้มาแบบ เนี่ย ดูสิ ดูเนื้อ ดูเนื้อ โอ้โห ใครชอบกินมังคุดนะ รับรองเด็ด เนี่ย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลย 10 ลูก เนี่ย โอ้โห เนื้อแบบ ดี ดีงาม ไซส์นี่เท่ากันเป๊ะอะ คุณแม่ปีนขึ้นไปเก็บเลยเปล่าไม่รู้ เนี่ย ดูดิ เนื้อฟู โอ้โห โอ้โห สวยอะ สวยใช่แบบ ทนไม่ไหว สวยระดับนางงามใช่ไหมแบม ระดับนางงาม ใช่ไหมแบม แบมทานผลไม้เปล่าคะ เนี่ย ครบ10ย่าง 4 7 นี่ เอาข้างล่างบ้างสิ ไหนดูซิว่า อ่ะ ข้างล่างมีลูกใหญ่โผล่มา เราลูกใหญ่บ้าง โอ้โห ดูเนื้อสิคะ เนื้อฟูฟูมาก แมวกินไหมลูก แมวกินไหมแมวกินมังคุดเปล่า แมวกินมังคุดไหม แมวกินไหม ไม่ใช่อาหารแมวใช่ไหมเป็นอาหารคน เนี่ยโอ้โหดูเนื้อแต่ละลูกแบบ คือทักปุ๊บสั่งปั๊บเลยนะคะสวนนี้นะคะสวนจากพังงานะคะ คุณแม่สมนึก คุณแม่สมนึก คุณแม่ยังไม่ตั้งชื่อสวนเป็นทางการ แต่ยังไงอ่ะก็ต้องรีวิวให้คุณแม่หน่อยเพราะว่ากินของคุณแม่มา2 ปีแล้ว มังคุดดีพรีเมียมของไทยผลไม้ไทยค่ะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ กรอบหวานมากเลย เนื้อกรอบหวานมากเลยค่ะ อธิบายยังไงดีกรอบหวานแบบ คือมันกัดมันก็ดังเปี๊ยะหามันแบบมีความสดมากค่ะ หวานกำลังดี คุณภาพจริงๆ สั่งแล้ว2 ปี จองออเดอร์ของปีหน้าก่อนเลย10 โล10 โล ปีละ10 โล10 โล10 โลนี่ยังว่าน้อยไปเลยนะ เขามีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะคะทุเรียนกวนนะ แต่ครั้งเนี้ยเราไม่ได้สั่งมา เพราะเราไม่กินทุเรียนกวนเราชอบกินมังคุดมากกว่า รสชาติดี แล้วสวยเนื้อสวยทุกลูก ไม่ผิดหวังเลยนะคะ โอเค งั้นขออนุญาตจบการรีวิวมังคุดนะคะสวนคุณแม่สมนึกจากจังหวัดพังงา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ